I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ หงเบิกงบเลยไหมมูนี่ส่งสัญญาณพร้อมย้ายทีมไปสู่ทีมใหญ่ เรนดาวโคโลโมนี่นะครับกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตออกมาส่งสัญญาณว่าพร้อมย้ายไปเล่นกับสโมสรที่ใหญ่กว่าในช่วงซัมเมอร์ท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บิลนะครับสื่อชื่อดังของเยอรมันรายงานว่าลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบาเยิร์นมิวนิกและปารีสแซงต์แชร์แมงให้ความสนใจในดาวยิงของอินทรีแดงดำไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่ทำไปถึง 16 ประตูในทุกรายการในฤดูกาลนี้อยู่ พวกเราได้คุยกันเยอะเกี่ยวกับเรื่องนี้มูนี่ในวัย 24 ปีกล่าวแต่ผมพยายามโฟกัสกับที่นี่ที่แฟรงก์เฟิร์ต พวกเรากำลังทำงานได้ดีและพวกเราก็จะได้เห็นกันในช่วงซัมเมอร์ ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ผมก็มีความฝันในการย้ายไปเล่นกับสโมสรที่ใหญ่มาตลอดผมคิดว่าผมต้องการใช้เวลาสักหน่อยในการปรับตัวบางทีอาจจะ1 ปีแต่ทุกอย่างก็เป็นไปได้ยังไงก็ตามผมก็พร้อมสำหรับความทุกความท้าทายผมขอให้สโมสรนำสถิติทุกอย่างของผมมานับรวมในการตั้งราคา เพื่ออนาคตหงจับตาดูพัฒนาการของหอกอาริสในวัย 15 ปีอยู่นะครับ หงแดงลิเวอร์พูลของเรานะครับกำลังจับตาดูพัฒนาการของเมสันเมเลีย กองหน้าดาวรุ่งชาวไอร์แลนด์ด้วยวัย 15 ปี ตั้งแต่ขึ้นชั้นมาก็ยิงประตูให้กับทีมชุดใหญ่เลยแล้ว เมเลียนะครับในวัยแค่ 15 ปีเพิ่งจะได้ประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่กับเซนต์แพทริกแอตแลนติกสโมสรได้บ้านเกิดมาหมาดเจ้าตัวยังทำสถิติเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูให้กับสโมสรนี้ด้วยหลังยิงประตูในเกมที่เจอกับแว็กฟอร์ด FC ในศึกฟุตบอลถ้วยตอนนี้ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่ามีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกก็ได้ส่งแมวมองมาซุ่มดูฟอร์มฝีเท้าของเจ้าหนูเมเลียตั้งหลายครั้งแล้วนะครับหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูลของเรา โดยการส่งแมวมองไปดูฟอร์มการเล่นในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมาโดยสำหรับเมเลียเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 15 ปีแต่เจ้าตัวก็ก้าวกระโดดไปเล่นกับทีมชาติไอร์แลนด์ชุดU17 ปีณเวลานี้นะฮะ ซาร่าหลุดติดทีมยอดเยี่ยมตลอดกาลหงแดงซาร่าหลุดเทรนด์ติดยอดเยี่ยมตลอดกาลลิเวอร์พูลสื่อในเกาะอังกฤษนะครับให้ AI จัดทีมยอดเยี่ยมตลอดกาลของลิเวอร์พูลปรากฏว่ามีนักเตะในทีมชุดปัจจุบันติดโผแค่ 2 คน เดิมเลยนะครับสื่อของเกาะอังกฤษนำ AI มาเป็นหาทีมยอดเยี่ยมตลอดกาลของลิเวอร์พูลปรากฏว่าไม่มีชื่อของโมเมนซาร่าปีกทีมชาติอียิปต์ติดอยู่ในโผโดยหลังจากทีมชุดปัจจุบันมีแค่เทนต์อเล็กซานเดอร์โนกับเวอร์กิล ฟานไดค์เท่านั้นที่ติดโผนะครับ โดยทีมยอดเยี่ยมตลอดกาลของลิเวอร์พูลจากการวิเคราะห์ของ AI จาก ChatGPT ภายใต้ระบบ 442 มีดังนี้ผู้รักษาประตูเรย์คิสแมนกองหลังเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเวอร์กิล ฟานไดค์อลันเฮนเซนฟิลนิลกองกลางจอห์นบาร์นสตีเวนเจอราร์ดแกรมซูเนสเควินคีแกน ขณะที่กองหน้าเป็นเคนนี่เดลกริดเอียนรัต โดยเดลกริดทำไป 172 ประตูเอียนรัตยิงไปทั้งหมด 346 ประตูนะครับส่วนซาร่าไม่ติดนะฮะ ดีแอตแลนติกเปิดเผยว่าเพียงผู้เล่นคนเดียวไม่สามารถแก้ปัญหาที่ย่ำแย่ในแดนกลางของลิเวอร์พูลได้หรอกในเวลานี้ โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นยังไม่หมดไปนะครับแต่ภายใต้การเป็นเจ้าของแฟร์เวย์สวัสดิ์กรุ๊ปนั้นก็มีราคาที่พวกเขาสามารถจ่ายได้ในแบบจำกัดเช่นเดียวกัน และยิ่งเพิ่มความเป็นจริงที่ว่าลิเวอร์พูลอาจไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในกันหน้าความดึงดูดจากมุมมองของผู้เล่นมันก็ลดน้อยลงไปอีกด้วยพวกเขาจะขาดรายได้ก้อนใหญ่จากการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์แบบนี้ แต่แน่นอนนะครับว่าการปรับปรุงปัญหาในเรื่องของผู้เล่นในตำแหน่งแดนกลางจะเกิดขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยในช่วงซัมเมอร์แต่ผู้เล่นเพียงคนเดียวนั้นไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่ย่ำแย่แบบนี้ได้ไม่ว่าเบลลิงแฮมจะมีความเก่งกาจมากแค่ไหนก็ตามก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาทั้งหมดของเจอร์เก้นคล็อปได้อย่างไรก็ตามการพลาดผู้เล่นของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะเป็นการระเบิดครั้งสำคัญระหว่างเขากับสโมสรอย่างแน่นอน เดอะเดตกับเส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอีกครั้งนะครับ กลายเป็นว่าณตอนนี้ซาดิโอ มาเน่กลายเป็นผู้เล่นของบาเยิร์นมิวนิกที่ได้โดนรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากเหล่ากูรูสำนักข่าวในบุนเดสลีกาเยอรมันและแฟนบอลมากที่สุดและณตอนนี้กับฟอร์มการเล่นของเขาที่กำลังพยายามดิ้นรนอย่างหนักเพื่อที่กลับมามีฟอร์มการเล่นที่ดีเยี่ยม ให้ ในแบบอยู่สมัยกับหงส์แดงลิเวอร์พูลได้อีกครั้งครับล่าสุดนะครับไคลี่เฮลนะฮะ นักข่าวจากสปอร์ตวันสื่อชื่อดังของเยอรมันระบุว่าตอนนี้มีปัญหาอะไรกับมาเน่ที่มาจากลิเวอร์พูลนะ ดูเหมือนเขามีสิ่งแปลกปลอมในสนามแทนที่จะเป็นซุปเปอร์สตาร์ภายในทีมบาเยิร์นด้วยซ้ำ และผลงานของเขาไม่เป็นไปตามความต้องการของบาเยิร์นมิวนิกที่พวกเขาคาดหวังเอาไว้ในตอนแรกตอนนี้สิ่งที่เห็นก็คือมาเน่ขาดความเร็วขาดความมุ่งมั่นซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะที่เขาสร้างความแตกต่างให้กับตัวเองที่ลิเวอร์พูลมาหลายปีจากการที่ผ่าน มานะครับบางทีหนึ่งในเหตุผลสำคัญน่าจะเป็นนั่นก็คือสไตล์ของเจอร์เก้นคล็อปน่าจะทำให้นักเตะหมดสภาพเร็วเกินกว่าอายุของพวกเขาเอ๊ะยังไงนะฮะต้องย้อนกลับไปดูกันหน่อยนะครับมันจริงหรือไม่ แต่ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็สู้ๆต่อไปนะครับสำหรับพรณเดชของเรานะครับมันก็ต้องใช้เวลากันหน่อยละนะเปลี่ยนลีกใหม่นะฮะท่านผู้ชม ก็มาว่าให้กับลิเวอร์พูลเฉยเลยนะฮะ อย่างโหดลิเวอร์พูลลุ้นกระชากตัว2สตาร์ดังเสียบแทนแข้งที่จ่อลา หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับตกเป็นข่าวมีลุ้นคว้าตัว2สตาร์ดัง2รายมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้สกายสปอร์ตนะครับและฟุตบอลอินไซเดอร์ตีข่าวเลยนะฮะว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกำลังลุ้นที่จะได้ตัวกาบี้กองกลางทีมชาติสเปนของเจ้าบุทุมบาร์เซโลนาและรูเบนเนเวสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสของวูลแฮมตันมาสู่ทีมแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ เป็นที่เชื่อกันว่าเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกำลังมองหากองกลางคนใหม่เพราะอเล็ก อ็อกเล็กแชมเบอร์เลนกับนาบีกาต้ากำลังจะหมดสัญญาลงจบกันนี้ตามการรายงานล่าสุดว่าเจอร์เก้นคล็อปมองไปที่เนเวสกับกาบี้ ท่านี้ในรายของกาบี้นั้นบาซ่าไม่สามารถลงทะเบียนในฐานะผู้เล่นของทีมชุดใหญ่ได้เพราะสัญญาฉบับใหม่ที่แข้งในวัย 18 ปีเซ็นไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาทำให้แข้งบาซ่าเจอปัญหาค่าจ้างที่ทะลุเพดาน ดังนั้นนะครับจึงต้องไปลงทะเบียนในฐานะนักเตะทีมเยาวชน และสัญญาจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ทำให้หงแดงมีโอกาสได้ตัวแบบฟรีๆนะครับสำหรับกาบี้แต่บาซ่าก็ได้ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วอยู่ระหว่างการรอผลซึ่งหงแดงก็จับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ นอกจากนี้ลูกก็ยังกลายเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่ได้ตัวโรเวนเนเวสอีกด้วยนะฮะโดยดาวเตะในวัย 26 ปีพร้อมเปิดโอกาสตัวเองได้ย้ายสู่สโมสรที่ใหญ่ขึ้นในช่วงซัมเมอร์และตามรายงานระบุว่าหงแดงมีโอกาสที่ดีกว่าบาร์เซโลนาที่กำลังเจอปัญหาเรื่องการเงินอยู่ณเวลานี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าใครก็ได้นะฮะตอนนี้ในตำแหน่งแดนกลางเอา เป็นตัวที่เรียกได้ว่าใช้งานได้เลยแล้วกันนะครับมาสู่ลิเวอร์พูลของเรานะครับ นี่ก็สู่ข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นนะฮะของวันที่ 23 มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ